มันแตกว่ะ
นี่นะครับ อันนี้อันที่สองนะครับสิมาเบิ่งให้เบิ่ง
ไปฝังไว้กันบ่
<laughs> ฟังไว้มันเอาหาให้เพิ่นเบิ่งดู เห็ดเพาะหางได้ครับเบิ่งดูหาวิธีหาเห็ดเพาะ
นี่บ่นี่ นี่แต่ดอกหน่อยมัน เอา ผู้ใดขันซ่าขันใบบ่เอา ตะไคร้ใหญ่ๆเนาะพ่อ
อืม แตกๆเอาให้เพิ่นเบิ่งดูหาจั่งใดหาเห็ด
โอ้ยมันก็บ่มีเนาะ
<laughs>
มันพอกันแม่ค่อยเอา มันร้องมาเอาอยู่นี่คุณ
ยกให้เพิ่นดูดงได้หลายบ่นกยกให้เพิ่นดู พุ่นล่ะ หนึ่งกิโลครับ หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลกับอีกห้าขีด
หาน้ำกองดินนี่แหละครับกองดินหรือไฟที่มันไหม้จั่งซี้ล่ะครับมันค่อยสิพ้อ
มันขนาดนี้มันดอกหน่อย
อืม
ดูให้มันกว่า น้ำล้นมันออกมามึงดู
ใส่เบิ่งดู
ให้มัน ให้มันได้แล้ว
อืม ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งจักดอกดูบ่มีติ
บ่บ่ก่อนว้ายบังลมันทุบ
อืม
น้องเนี่ยร้องเชียวก่อนมันพอถึงบ่
อืม
ไหลตัวนี้แม่ปอ
หลายบ่
ดอกน้อยมันนี่
พ้อบ่น่ะลองเห็นจักเที่ยแหน่บ่
ไปหา
เอา เอามันก็สิมีหมู่อยู่มันติเหรอ มันคือก้อนหินบ่แม่นก้อนหินบ่ นี่สิให้เบิ่งครับว่ามันอยู่จั่งใด เอาใส่เบิ่งดู
คนก็
พุ่นล่ะเบิ่งดูพี่น้อง
คน คน
นั่นน่ะวิธีหาครับ
สาวเจ้าสันตัวค่ะ
เสียมซาว เอาพุ่นล่ะมึงดู
อืม
เอานั่นร้องอันหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวขอเอาเด้อเนี่ย
ใส่เอาแม่
<laughs> เอาจะคือบ่เอาดอกนี่
เอา เอาโล
<laughs> เอาเฮ็ดพอบ่เนี่ยเฮ็ดพอตีหรือแต่นี่แหม
แมน มาถ่ายแล้วเบิ่งแม่อ้อยกูอยากอายกล้องเล่า
<laughs> เอามื้อนี้แม่น่ะร้องว่ามันมันเฮ็ดเฮ็ดโอ้ยมัน
บอกำปั้นกูฟาดอันนี้โจกไว้จังสันล่ะ
เอาบ่อายได้เนาะ ถ่ายให้เบิ่งแหน่ให้เบิ่งแหน่อืม
<laughs> ว้ายแต่จะพอเจ๋งๆกับบ่มาเนาะ
วิธีอีสาน <laughs>
มามึงเอ้ย
ใส่เสียมกับใส่อัน
นั่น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 
ซ้อนอันใดอันนั้นมึงดูเพิ่นดูนั่นครับ
นั่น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 
นั่นมึงเอาเก็บให้
อืม
อืมเอานั่นลองมันคือเป็นจังซี่
ฮะมันเถ่าตี
มันจาวจาวไหม
โอ้ยอันนี้มันนั่นแล้ว
ป้ามันอยู่เลิกเติบไปแน่นอนบ่
เออ อืมอืม
น่านั่น
อืม
โอ้นั่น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 
อืม มันแต่ละใส่เสียงคน
เออมันอยู่มันอยู่เลิกเติบอยู่
มันดินบ่แตกดินไรอันมัน
เพราะว่าฝนเพิ่งตกครับมันก็เลยหายากจักหน่อยหนึ่งครับ ปกติเพิ่นสิใส่ทัพพีครับเป็นวิธีหา ค่อยๆหาไปเลยครับเดี๋ยวจะพาไปอักษรมันเดิม เห็นบ่ครับพี่น้องนั่นเด้ นี่
โอ้ยแตกแล้ว
โอ้ยเสียดาย
อืมแตกแล้ว
นี่ลองดู จากเห็ดเพาะหนังเป็นเห็ดเพาะแก่แล้ว <laughs> แกงเราเป็นเห็ดเพาะแก่ <laughs> มันแง่ดิน
ไปล่างก่อนกับขาจานพาน
อืมลองดูครับอืม
อืม
ขีดขีดเก้าเพิ่นได้ครับเนี่ยขีดเก้าได้เนี่ยลองดูเนี่ยขีดเก้า
เอออ่าอ่าอ่า อืม
หาแล้วก็
เพิ่นเอาไปแล้วหาเก้าเพิ่น
เห็ดไผเห็ดมันครับแม่น เห็ดไผเห็ดมัน ได้บ่ได้บ่
อืม
อ๋อได้หลายๆดอกบ่ให้ไทยเอามาเบิ่งให้เด้อ
ไปไปใช้พุ่น
ใส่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 
อันไม่เพิ่นพุ่น
เออมามามา
ให้มัน
ให้มันดอกน้อยมัน
ใส่ ให้ก็คือเป็นมันเป็นเป็นเป็นไอ้เชื้อมันครับมันกำลังสิมันสิกำลังก่อดอก
มันจะเป็นดอกแล้วเออมันจะได้ดอกไง นั่นนั่น
นี่ให้เบิ่งครับนี่ให้เบิ่งให้มันให้มัน
มันเบิด มันกำลังสิท่านไหนไง
มันบ่เป็นดอก
กล่องบ่ค่อยซูมมันดอก
มันท่านไหนไงมันสิไงอยู่อีกแค่หนึ่งสอง
อืม
เดี๋ยวจะให้มันทั้งนั้น
มันเป็นดอกเล็กๆครับดอกเล็กๆเอานก
อ้ายดอกนี้
เอาดินถมใส่เด้
ก็ก็ ก็สมใจดิ
เอาหน่อยดิ
ก็นี่
<laughs> นี่พี่น้องนี่มันยุ่งสิล่ะครับ
การเอาดินถมไว้หุ่นได้เลย
อืม <laughs> ดินถม บอแมนได้อครับเด้ออันนี้ของจริงครับโอ้นั่นน้องนนั่นนั่น
ของแท้เด้อ โอ้ยดอกน้อย
อ่าให้ดูให้ดูกิ้งกือครับ ให้ดูบ้านเจ้ากินป่ะครับขี้กิ้งกือ
ปลาปลาอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์
ขี้กือนี่ก็กินเห็ดนะครับเห็ดตัวไหนที่กิ้งกือกินได้ก็คือ เข้ากับกินได้คือกันครับอืม
อืมบ่เป็นเห็ดเบียร์บ่เด้อ
อืม เอาหมดแล้วตีกิน
นี่ดอกหน่อยอยู่ท่านไหนไง
ขันเก็บเห็ดนี่กันเห็นที่ให้เห็นเห็นกิ้งกือนี่ก็คือ มีเห็ดนั่นน้องเนาะ
แต่เห็ดแต่ยี่เกลือกินได้กินเลย
อืม
มามามาเอาจะลืมของแล้วจะของก็ดิ
<laughs>
เอาวันบอกไปได้รูป
สินำหาปานนั้น ที่หยังว่าพอกับเมียเป็น ขึ้นโคกเก็บเห็ดเพิ่นก็เก็บเห็ดละโงกได้เพิ่นก็ลืมข้าวอ่ะ
อืม
เห็นเนี่ยหาใส่
ที่
ก็บ่เห็น
<laughs>
ว่าสิบอกกูก็บอกมันจะดอกมึงลืมเมียมึงลืมเมียกูว่า
บอกเขาใน YouTube เตี๋ย
เมียนั่นน่ะว่างลง
<laughs>
แล้วเมียมันก็บ่เอา
มีลูกแต่มีลูกหัวอย่างนี้แปลงถึงก้อนลูกแปลงตัวยงนี้แปลง มีดมีด ไม่ได้กับว่า
เออ
จำได้บ่ล่ะบัดเนี่ยว่าที่กูบอกมึงแล้ว
โอ้ยเก็บไปเก็บไปเก็บไปเก็บมาเรื่องเนี่ยพี่น้องเนี่ยไปทางกูก็บอก
มึงยังว่าอ้าว
หายากนะครับโซเซเลเตอร์แลกดอก ต้องใจเย็นๆ
มันท่านไม่หาตาออกมันท่านออกหลาย
อืมมันจะออกครับ มันเพิ่งออก
ท่านออกหลาย หลายท่านก็สิหลายจ้ะ
<laughs>
เป็นนั่งเอกให้
ถือว่ามาเที่ยวป่าครับ ถือว่ามาเที่ยวป่าเที่ยวโคกครับ ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติยังสมบูรณ์อยู่ครับ หลังจากเห็ดเพาะเกิดแล้วก็จะเป็นเห็ดระโงกครับ เห็ดปวกครับ เห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนครับจริงๆก็สิออกหลายครับป่าหมู่นี้ครับ ป่าหมู่นี้คือคือเป็นป่าชุมชนชาวบ้านนะครับเพิ่นสิบ่ให้มาตัดบ่ให้มาทำลายครับ ก็คืออนุรักษ์อนุรักษ์ไว้ครับ ไม้ก็จะเป็นพวกไม้จิกไม้ห้างไม้แดงครับมันเป็นไม้สูงครับ เป็นไม้เป็นป่า เป็นป่าเบญจพรรณครับ ก็ก็สิผสมกับหินครับ เป็นหิน เป็นหินทรายครับ พวกนี้เป็นหินทรายครับหินทราย คนเริ่มหลายแล้วครับวันนี้ กินข้าวง่ายแล้วเพิ่นก็รู้ว่าเห็ดออกครับเพิ่นก็สิมากัน หลายครับ แตกสวดๆ <laughs> มาหาเห็ดหา ของอยู่ของกินครับ เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆครับเด้อคันพ้อเห็ดอีกก็สิถ่ายให้เบิ่งครับ คันพ้อเห็ดคัน พ้อว่ามันออกจั่งใดก็สิถ่ายให้เบิ่ง อีหลอกก็หลายเด้อครับที่นี่ครับ เป็นป่าอีหลอกครับ อีหลอกก็หลายครับ มีบ่อ้อยทำอ้อยเพิ่นเด้อ อ๋อนี่ได้แล้วครับ
เพิ่นเคลียร์ขึ้นไว้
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 เอ้ยจะพาได้พาเด้อ
โอ้ ย
นี่ครับให้เบิ่งครับให้เบิ่งให้เบิ่ง อืม เจ๊ดอกอ้อย
จักอันบุ
เอาเก็บดู เก็บเพิ่นดู
สอง
นั่น
เออไม่ว่าดอกนี้จะห้อง
อืมแล้วดอกใหญ่บ่ครับพี่น้องมาดู <laughs> ขี้เก่ายังได้อยู่เนาะอ้อย
เก่าหาจีเก่า
อืม
จีเก่าขึ้น
เห็ดมันใหญ่เรื่อยๆ
อืม
เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกเจ้าหนึ่งครับ ให้เบิ่งเซียนเห็ดอีกเจ้าหนึ่ง
ไปเบิ่งดู
เอามาชมเชยดูได้เห็ดหลายบ่
เอาปลาน้องว่าแห้ง
ได้จักโลแล้ว
นั่นแม่แม่แมวยังเก่าแม่
เจ๊
ได้ได้เป็นแกงหรอ
ใส่ดูเบิ่งดู อันนี้ก็เป็นสาวมนุษย์คุณนะครับ <laughs> ป้าพี่น้องมึงดูมึงดูมึงดูจับโคเล่มึงดูโคเล่มามึงดู
เอาเอาลงไปมันเด้อเบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้องโอ้ปุ่นปุ่น
เอ้ยพี่น้องมึงดู
อยู่ถุงกับมีอยู่ถุงกับมี
อีหลอกกับมี
มึงอะไรสดให้
สะออน <laughs> สะออนบ่สะออนบ่เดี๋ยว ขึ้นละเอาผู้เดียวเนาะมาที่เนาะฮะ สายมันเพลงใดเบิ่งดูเบิ่งนำดู
ขวดตาของเก้าเพิ่นนี่แหละ
เจ๊ เห็นเขาเก๋เขาปุ่มบ่
คือไม่เห็นนะเห็นการตะเขามาใหม่ๆพุ่นเหรอ
เจ๊ ใส่
เสอยู่เส
<laughs> อันห่อๆนี่เป็นหยัง
อันฮ้อนๆนั่นดอกผักหวาน
นี่ครับมีแต่ผู้ใดครับอันนี้ก็ได้ ประมาณกิโลนึงนะครับเอ้ยเนาะ
เฮ้อ
อันนี้สิใส่เป็น
พ่อโลอีหยัง
นั่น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 ครับ อันนี้สิเป็นซ้อนนะครับเออเป็นซ้อนก็สิง่ายก็เสียมครับเพราะมันสิบ่หักบ่บ่แตก ต้องใจเย็นๆเนาะ
ขวดน้ำเก่าเพิ่นทั้งสิเหรอ
อืมกินขี้เก่าเพิ่น
ขวดข้างในมัน
เฮ็ดเฮาก็คือเฮ็ดเฮาล่ะ <laughs>
<laughs> เพิ่นบ่เอาเฮาก็ต้องเอา
แม่นก็มันเป็นของเฮา
เพื่อเสียงเพิ่นเอิ้นเพิ่น ขวดหม่องเก่าเพิ่นไปจังซี่ละ
มันเกิดจั่งใดแม่บอกเพิ่นดูมันเกิดมันเกิดจั่งใดเวลามันเกิด
ฮะ
มันเกิดยามจั่งใด
มัน เกิดน้ำจังได๋ล่ะ
หือ
มันก็เกิดน้ำดินไฟไหม้นี่ล่ะ
เกิด ไฟไหม้ดิน
แต่ฝนตกมันก็เกิด
อืมมันตรงไหมเนาะแม่นบ่ครับ
ปี ฝนตกเศร้าสองมือสามมือมันก็เกิด
อืม เอาเด้อครับเด้อเดี๋ยวส่ำนี้ก่อนเด้อครับ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวสิหาเฮ็ดคือกันล่ะ
หาเห็ดหาเห็ด
มันสิบ่ได้กินคือเพิ่น <laughs> เดี๋ยวให้ดูวิววิวก่อนนะครับวิวบรรยากาศ เย็นสบายครับบ่ร้อนครับ เดี๋ยว คันมักก็กดติดตามด้วยครับเด้อส่ำนี้เด้อครับเด้อสวัสดีครับ